ผู้ชมครับเดี๋ยวจะเก็บตกนะครับตัวลูกให้ดูชัดๆแล้วกันนะผู้ชมครับตัวลูกคือตัวนี้นะผู้ชมครับวัว1 ปีนะพี่เนาะก็สรุปง่ายๆก็คือตัวลูกกับตัวแม่ราคา 50,000 บาท
50,000ใช่
50,000 บาทต่อแต่ว่าต่อรองได้นะผู้ชมครับต่อรองได้ เน้นอีกทีว่าเจ้าของอยากจะขายเพื่อ สวัสดีครับผู้ชมวันนี้มาเยี่ยมชมคอกวัวบ้านๆนะผู้ชมครับเป็นคอกวัวของญาติพี่น้องผมเองนะผู้ชมครับจะขายวัว2ตัวแม่ลูกในราคา 50,000 บาทนะผู้ชมครับเพื่อที่จะเอาเงินไปทำบ้านนะผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับสวัสดีครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่สุรินทร์ <laughs> ที่นี่สำโรงทาบค่ะบ้านดู
บ้านดู
ใช่ค่ะ
ตำบล
ประดูค่ะอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อำเภอ พี่มีเบอร์โทรไหมครับ
0949858947ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งครับ
0949858947ค่ะ
สามารถโทรมาสอบถามได้โดยตรงเนาะ
ราคาใช่ค่ะ
โอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงวัวแต่ละตัวลักษณะหน้าตาแล้วก็ราคาไปชมกันครับ ตอนกลางวันเราก็จะปล่อยวัวอยู่บริเวณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไปไกลยันนู่นเลยนะ
ไปถึงนู้นเลยเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วก็กลับมาที่คอกประมาณกี่โมงครับนี่
ประมาณ3:30คือจะเริ่มปล่อยแล้วเขาก็จะเดิน
ไปกินเอง
ใช่จะเดินกลับมาเองก็จะเดินแบบกินมาเรื่อยๆอะค่ะ
เดินกลับเองเดินกินเองด้วยโอ้โหเยี่ยมเลยผู้ชมครับแล้วฟางที่นี่มีกี่ร้อยก้อนครับนี่
ใช่ <laughs> น่าจะ ถึง1,000ก้อนอยู่มั้งไม่แน่ใจ
ถึงอยู่ใช่ไหมไม่แน่ใจใช่ไหม
ไม่แน่ใจใช่
ก้อนละเท่าไหร่ครับที่เขาอัดกัน
เขาอัดกันคือมันเป็นนาตัวเองเนาะพอเขาอัดเขาก็เลย ก้อนละ13 บาท
13 บาท
เพราะว่าเป็นนาตัวเองแต่ถ้าซื้ออ่ะมันจะเป็น3
อ๋อ
ก้อน 100อะไรอย่างเงี้ยนะใช่แพงอยู่
โอ้แพงนะผู้ชมครับ แล้วตั้งแต่เลี้ยงมานี่มีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับพี่
ปัญหาอุปสรรค
ครับผม
โรคอะเหรอ
ครับผมมีไหม
มันก็มี
มีใช่ไหม
อยู่แต่ว่าก็ไม่ได้แบบ เยอะอะไม่ได้เป็นเยอะไม่ได้แบบ
เยอะอ๋อ
เพราะว่าเหมือนพอเราทำไอ้คอกสะอาดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ ช่วยได้อยู่ค่ะ
ช่วยได้อยู่ใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับผู้ชมครับภูมิใจกับอาชีพเลี้ยงวัวไหมครับพี่
ใช่ค่ะ ก็ภูมิใจอยู
ภูมิ่ใจ ทำไม
มันก็ช่วยในระดับหนึ่งไงเพราะว่าเหมือนว่าเราทำอาชีพหลักเนาะแล้วก็มันมีตัวเนี้ยเป็นตัวเสริมมา
ครับ
อย่างเสาร์อาทิตย์เราไม่ได้ทำงานมันก็เป็นตัวเสริมเข้ามา
เป็น ช่วยให้เรามีรายได้เนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคครับผู้ชมครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
เนาะ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือหญ้าที่ให้กินในแต่ละวัน
หญ้าธรรมชาติเราเหรอครับ
ใช่ค่ะเพราะว่า ทำสวนพริกเนาะแล้วก็จะปลูกหญ้าด้วย
โอ้ ได้พริกด้วยได้หญ้าด้วย
ใช่
มันกินดีไหมครับพี่
<laughs> กินดีค่ะ
โอ้
นู่น แย่งกันเลย
แย่งกันเลยนะผู้ชมครับ อ๋อไอตัวเล็กนี้ก็ตัวผู้เหมือนกัน
ใช่ค่ะแต่ว่าเป็นลูกของตัวนู้น
แต่ยังไม่ขาย
ยังไม่ขายเพราะว่าเล็กเกิน
เล็กเกิน
ใช่ค่ะ
ไม่รู้จะขายราคาเท่าไหร่ด้วยซ้ำไปเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคนะผู้ชมครับตัวนี้คือ ลูกวัวในคอกนะผู้ชมครับ พี่ครับถ้าเกิดว่าพี่ครับถ้าเกิดว่าวัวเราไม่สบายเนี่ยเรามีวิธีการสังเกตไหม
มันก็จะซึมคือปกติเราให้อย่างให้พวกหญ้าพวกฟางอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็จะรีบมากินใช่ไหมหรือว่าแบบ
จะซึม อ๋อ
คือจะไม่ค่อยแบบมีปฏิกิริยาโต้ตอบนะเวลาเรามาหาอย่างเงี้ย
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเรามาคือเราต้องเอา
ของ
อาหารใช่เอาอาหารมาให้เขาแล้วเนาะเขาก็จะต้องแบบรีบมาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็จะแบบเฉยๆซึมนอนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ พี่ คือถ้าวัวไม่วิ่งมาหาเนี่ยแสดงว่าไม่สบายแล้วมี
เขาใช่เขาผิดปกติ
อ๋อโอเคนะผู้ชมครับแล้วที่นี่ไม่ต้องกางมุ้งกางอะไรเหรอครับ
ไม่ต้องกางค่ะถ้าส่วนมากอะถ้าเป็นช่วงหน้าฝนมันถึงจะค่อนข้างมีปัญหาที่ว่าแมล
อืม
งจะเยอะหน่อยแต่อย่างเงี้ยก็คือแบบถ้าสุมไฟเนาะถ้าเป็นบ้านนอกเรา
ครับผม สุมไฟ ครับ
ก็จะเป็นแบบสุมไฟนิดนึง ให้เขาช่วงแบบต้น หัวค่ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
หัวค่ำอ๋อ โอเคครับผู้ชมครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผู้ชมครับก็ให้ผู้ชมได้ดูเกิดความสุขแล้วกันนะครับคอกวัวบ้านราคา จากเจ้าของวัวเลยนะผู้ชมครับไม่ผ่านในหน้าคนไหนนะครับจากเจ้าของวัวแล้วก็ถึงมือผู้ชมเลยนะผู้ชมครับถ้าใครสนใจยังไงก็ลองโทรมาสอบถามได้โดยตรงนะผู้ชมครับโอเคครับผู้ชมครับผมมาเก็บตกตัวแม่ให้ดูแล้วกันสูงประมาณเท่าไหร่ครับพี่ พี่เห็นใน เห็นเสา
เมตรกว่าไหม
พี่เห็นยูคาด้านบนไหม
อยู่
นะพี่วัดยูคาตัวนี้ผมหน่อยในสูงเท่ากันเนี่ยยูคาเนี่ยนะ วัดความสูงมันครับผมเอาหัวลงล่าง
ค่ะนี่
โอเคดึงขึ้นบน
เมตร110ประมาณ 110
110 เซนติเมตรนะผู้ชมครับ แม่สูงประมาณ110เซนติเมตรเนาะ
ค่ะ
ลูกเหรอครับประมาณ120ได้อยู่เนาะ
120ใช่
ลูกสูงกว่าแม่นะผู้ชมครับ แม่ตัวนี้สูงประมาณ110นะครับ ลูกตัวนี้สูงประมาณ120โอเคครับผู้ชมครับชัดเจนราคา 50,000 บาทต่อรองได้เนาะ
ค่ะต่อรองได้ค่ะ
อาจจะ1,000 2,000ก็คุยกันเอานะผู้ชมครับก็ประมาณนี้แล้วกันผู้ชมครับเดี๋ยวจะเก็บตกนะครับตัวลูกให้ดูชัดๆแล้วกันนะผู้ชมครับตัวลูกคือตัวนี้นะผู้ชมครับวัว1 ปีเนาะพี่เนาะ
ค่ะ1 ปีค่ะ
วัว1 ปีสูง
20
120 เซนติเมตรนะผู้ชมครับ ตัวนี้คือตัวแม่นะครับตัวแม่เขาไม่ชอบ
ผู้ชาย
ทำไมถึงว่างั้นนะครับ
<laughs> ก็ถ้าผู้ชายเข้าใกล้เขาจะมีอาการแบบอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ใช่
อ่ะพี่ลองมาดิ
แต่พี่ก็ปกตินะเพราะว่าพี่เหมือนว่าพี่ก็เลี้ยงเขาตลอดเนาะเขาก็เลยแบบไม่ค่อย
อ๋อ มีเอฟเฟกต์
ใช่ไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์แต่ถ้า
มันกลัวเนาะ
ใช่ใช่มันเป็นแปลกหน้าผู้ชายอย่างเงี้ย
อ๋อ มันแปลกหน้า
เขาก็จะค่อนข้างกลัว
ครับผมอันนี้คือตัวแม่นะผู้ชมครับไม่รู้ว่าท้องหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ผมมองดูแล้วเนี่ยมันอ้วนนะผู้ชมไม่ใช่คำว่าท้องแล้วกันแต่ว่ามันอ้วนนะอ้วน แล้วก็ถือว่าให้ลูกสวยนะผู้ชมครับให้ลูกมาเป็นตัวนั้นนะผู้ชมครับ ก็สรุปง่ายๆก็คือตัวลูกกับตัวแม่ราคา 50,000 บาท
50,000ใช่
50,000 บาทต่อแต่ว่าต่อรองได้นะผู้ชมครับต่อรองได้ เน้นอีกทีว่าเจ้าของอยากจะขายเพื่อที่จะเอาเงินมาปรับปรุงบ้านนะผู้ชมครับ ถ้าใครสนใจไงก็ลองโทรมาแล้วกันนะครับวัวตัวนี้ตัวแม่นะผู้ชมครับให้ลูกมาแล้ว 5-6 ตัวนะผู้ชมให้ลูกมาแล้ว 5-6 ตัวเป็นวัวไทยบ้านสูงประมาณ
ร้อย
110 เซนติเมตรนะครับส่วนตัวลูกก็เป็นวัวลูกผสมนะครับสูงประมาณ120 เซนติเมตรนะผู้ชมครับเป็นวัว1 ปีชัดเจนนะครับทุกมุมทุกอนูแล้วผู้ชมครับก็
ตัวนี้อยากออกกล้อง
สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้พี่ทิ้งท้ายถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเรานะครับต้องทำไงบ้างครับถึงจะมีความสุขแบบนี้ครับ
จริงๆตอนแรกคือมันต้องมีใจรักก่อนเนาะพอมีใจรักปุ๊บเราจะมีเวลาที่จะดูแลมันเอง
ครับผม ครับผม
เพราะว่าอย่างพี่ทำงานประจำด้วยเนาะ
ครับ
เวลากลับอย่างเลิกงานกลับมาหรือว่าตอนเช้าเนี้ยเราก็ยังสามารถเอาวัวไป ปล่อย
ครับผม
ไปมัดไปเลี้ยงช่วงเช้าได้แล้วตอนเย็นก็คือเอากลับมาอย่างนี้อะค่ะหรือว่าเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้
ครับผม
ก็ดูแลได้
ก็ประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
โอเคครับผู้ชมครับแล้วสิ่งที่ทำอยู่นี่เขาเรียกว่าความสำเร็จไหม
ก็ในระดับหนึ่งก็ถือว่าสำเร็จเนาะ
ครับผม ในระดับหนึ่งใช่ไหม
ใช่เพราะในระดับหนึ่งจริงๆก็อยากแบบ ทำให้มันแบบ ให้มันแบบอะไรนะเขาเรียกแบบว่าให้มันมาตรฐานกว่านี้เนาะเพราะว่าเนี้ยมันเป็นแค่แบบคอกวัว
ครับ บ้านๆครับผมก็คืออยากจะทำให้สวยกว่านี้
บ้านๆใช่เพราะอยากให้มันเป็นถูกสุขลักษณะอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่ ว่าตอนนี้ก็ยังโอเคเนาะ
ใช่ตอนนี้ก็ยังแบบระดับหนึ่งที่เราสามารถทำได้
ก็ระดับหนึ่งเลย ครับผมไม่เดือดร้อนเนาะ
<laughs> ไม่เดือดร้อน
โอเคครับผู้ชมครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ